สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนำเศษถ่านที่ติดอยู่ใน ท่อนำถ่านของไฟแช็กซิปโป้ออกนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราซื้อไฟแช็กมือสองหรือว่าไฟแช็กที่เก่าเก็บทั้งหลายเนี่ยมาใช้งานเนี่ย มันจะมีปัญหาว่า ถ่านมันจุดไม่ได้ เนื่องจาก มันมีเศษถ่านหรือว่าถ่านเก่าที่อยู่ในนี้เนี่ยมันเสื่อมสภาพจนกลายเป็นฝุ่นแล้วนะครับ กลายเป็นฝุ่นแล้วพอมัน สลายไปแล้วเนี่ยปุ๊บมันจะกลายเป็นฝุ่นอุดตันอยู่ในท่อนำถ่าน นะครับ อันนี้ วิธีการนำเศษถ่านที่อยู่ในท่อนำถ่านออกก็คือเราจะใช้ ก็คือ เอาสปริงดันถ่านออกมาก่อน นะครับ สปริงดันถ่านออกมานะฮะแล้วก็เราจะใช้ดอกสว่านนะฮะ ดอกสว่านขนาด25 มิลนะครับ นะ ถ้าเรามีปากกาจับยิ่งดีเลยใช้ปากกานี้นะฮะจับดอกสว่าน25 มิลไว้แล้วก็ เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ ออกแรงกดนิดนึง ออกแรงกดนิดนึง แล้วก็หมุนนะครับ หมุนทะลวงให้มันแตกออกมานะครับเดี๋ยวจะดู นะฮะ เห็นไหมครับมันแตกออกมาแล้วนะครับ อันนี้เศษถ่านมันแตกออกมาแล้ว นะครับ ดูอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับ อันนี้ก็จะหมุน ล้อจุดประกายไฟก็จะหยุดหมุนได้แล้วนะครับอันนี้จะลองดูว่ามัน ไม่อุดตันจริงหรือเปล่าก็โอเค แล้วก็ใส่สปริงดันถ่านเข้าไป ถ้ายังไม่เห็นหัวสปริงดันถ่านโผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่ายังติดอยู่แต่นี้ดูนะฮะให้ดูตรงนี้นะครับ นะฮะเห็นปลายสปริงดันถ่านมันโผล่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้แปลว่าใช้ได้แล้วก็ใส่ถ่าน แล้วก็บรรจุกลับไปเหมือนเดิม ก็ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ